ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะคะ อัปเดตมา 2 อาทิตย์แล้วนะ รับปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะคะ แล้วก็แลกโค้ด lucky ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มานะคะ เพราะว่าไม่รู้สินะ มันแบบว่า มันจะว่ายังไงอะ คิดไม่ทัน คิดไม่ออก จบละชีวิต 27ปะเฮ้ย รีบไปไหนอะ23ใช่ไหม ประมาณว่ามันไฟมันหมดยังไงไม่รู้ <laughs> ใครก็ได้เติมเชื้อไฟให้ที <laughs> คือผมเชื้อไฟหมดครับ ทุกคนช่วยด้วยครับ ผมจะทำยังไงกับชีวิตดี ตอนนี้ก็คือไฟแบบเริ่มดับหนักมาก ไอ้นี่เข้ามาใหม่น่ารักอะน้องแมว เขาเรียกอะไรนะ น้ำพุ น้ำพุเกลือเข้ามาใหม่ โอ้แมว ปากจื๋อมาก ปากแบบจื๋อไปเลยอะ โอ้โห ตาอย่างสวย สวยค่ะ สุ่มปิ้ง อย่าหวังว่าจะได้ค่ะเธอ โอเค แล้วก็อะไรนะ อันนี้ใช่ไหม เราสุ่มไม่นี่น้อย ข้างข่าวน้อย ให้มันครบเซตกันเถอะ นะคะ ตะวิง เฮ้ย อะไรมานะ แวบๆ มาเห็นแคปแฟบๆเท่านั้นแหละ มาอีกแล้ว อันนี้มาอีกแล้ว เอ้ย มันไม่ใช่นี่ ค้างคาวน้อยไม่ใช่หรอ เราสุ่มตัวนี้ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมมันขึ้นไปตัวนั้นนะ จบแล้ว หมดกันชีวิตฉัน สุ่มผิดอันแบบไม่มีอีโก้ โอเค แล้วก็มานี้ก่อนไหม ชึบ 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 ไม่รู้ว่ารอบที่แล้ว บางทีเราอาจจะไม่ได้ทำคลิปแบบ ถ้ามันแบบลัคกี้ยังไม่เปลี่ยนเนาะ พวกเธอมา ดูที่เพจได้นะ เพราะว่าแต่ละที่เราจะแชร์มาไว้อยู่เนาะ หรือไม่ก็ไปที่เพจเกมเขาเลยก็ได้นะคะ บางทีเราจะไม่ได้ทำคลิปอะไรเงี้ย ฉันขอโทษจริงๆนะเธอ ไฟฉันดับ มีคนเอาน้ำมาราดไฟฉันไม่ใช่ละ มันดับเอง อ๋อ เอ๊ะ เอ๊ะ อะ ลัคกี้ เดี๋ยว ลัคกี้ยังไม่ไปเหรอ หรือเราสุ่มได้แล้ว เอ้ย รอบที่เราได้หน้าตานี่นา ใช่ไหม ลัคกี้อ่ะ ฉันลืมไปเลยว่ามันยังไม่ไปไม่ใช่เหรอวะ อีหย่า งงกับตัวเองแล้วเด้อ เฮ้ย เรามีเกลือเหรอเธอ ทำไมพอมาสุ่มให้พวกเธอดูแล้วมันเกลือวะงง อันนี้เป็นชุดในลัคกี้ใช่ไหม เราไม่ได้ให้ดูแบบว่าเต็มๆใช่ปะ เนี่ย ชุดลัคกี้ก็สวยนะ มันเป็นเซตสวยเลยอะ ยืนคนละฝั่ง ดูสตอรี่เขาสิ ตุ๊กตาบัลเล่โอ้โหลูดลงมาเลยนะฮะ ตุ๊กตาบัลเล่เหรอ แล้วก็แดงแบบแดงแดงแบบตะโกน อุ้ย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 เฮ้ยเขาเคลื่อนขึ้นข้างบนด้วยนะ ดีอ่ะ อ่ะตามนี้นะทุกคนก็มาใส่โค้ดแล้วก็ฟาร์มกันต่อได้นะคะ วันนี้ไอ้นั่นจะมาไหมนะไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้ไหนล่ะ ไอ้นั่นไงจำกัดการซื้ออะ รอบที่แล้วมีปะไม่มีไหม ชุดเซตของอุ้ยน่ารักเฮ้ยเราชอบแบบนี้ อยากได้ เฮ้ยชุดนี้น่ารักจริง แต่ยากมากเลยนะ ไอเนี่ยถ้าจะเหมาหมดจริงๆอ่ะต้องใช้ประมาณ800กว่าดาว ก็ดองหลายอาทิตย์อยู่อ่ะดูทรงหลายอาทิตย์อยู่อาทิตย์หนึ่งไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่นะคะ เฮ้ยไม่มีอ่ะ <laughs> อันนี้รูปโป รูปปกครับกรอบโป อันนี้โบนัสน้ำพุนะ นี่ก็จะประมาณนี้ พูดแสนหวาน ขอดูชุดหน่อยครับ เฮ้ยชุดก็น่ารักเดี๋ยวนะ ทำไมฉันซูมมันซูมได้แค่มันเนี่ยมันหมุนไม่ได้อะ ชีวิตติดหมุนไม่ได้อะ อุ้ยได้แล้ว เฮ้ยแลกเลยก็ได้นี่นะเหลือแค่ทรงผมละ นิดนึงเหลือนิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะ โบนัส อันนี้โบนัสที่เขาทำเป็นกิจกรรมปะจัดอันดับ ยังเหมือนเดิมศาลเจ้าอธิษฐานก็ยังเหมือนเดิม ใช่ไหม ใช่หรือไม่ เปลี่ยนหรือเปล่า มันซูมได้อย่างเดียวมันหมุนไม่ได้อะคืออะไรก่อนงงแคปงงแคปแคปงงครับครับ ปิ้ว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  หมดแล้วเนาะเหลือที่เหลือก็น่าจะเป็นไข่เราเปิดไปแล้วเปล่าวะอาทิตย์ที่แล้วอะ น่าจะเปิดแล้วนะ ใส่ชุดแบบน่ารักน่ารักระบุงตะปิงงุยน่ารักอะ มันชุดแป๊บ ทรงผมสีแดงแป๊ดนี่มาจากไหนนี่ ล่าสุดทรงผมคือเยอะสุดละในไอดีเนี้ย กล่องเอ๊ะแล้วไอ้นี่คือ เอ๊ะ เราใช้ไปแล้วไม่ใช่หรอ เอ้า เรายังไม่สุ่มเหรอ ก็จำได้ว่าสุ่มไปแล้วนี่ เอ๊ะ เมื่อกี้คือรู้สึกกดสุ่มไปแล้วป่ะเธอ หรือเรายังไม่กด เอ๊ะยังพอดูหน้าตาแล้วก็ออกนี่เห็นไหมสติยังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย ชีวิตงื้อ ไปต่อค่ะอย่าได้แคร์เดี๋ยวขอดูก่อน เฮ้ยนี่น้องดังโง เต้าดังโงไอ้เต้าดังโงของเรา ชุดน่ารักอันนี้ชอบนี่ มันหมุนไม่ได้ทำไมอ่ะ หรือเป็นแค่เราเองวะเราหมุนไม่ได้มันซูมได้อย่างเดียวอ่ะมันหมุนแบบติ้ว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 ไม่ได้อ่ะ หน้าตาแบบโหดโหดขึ้นมา เนี่ยมันรูดให้ดูหน้าตาไม่ได้ อันเนี้ย จะวิ่ง อุ้ยสวยนะ ว่าไม่ได้สวยเด้อ หมุนไม่ได้ประเด็นอะคือหมุนไม่ได้ครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะแบบอุ้มผู้ชายแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะอุ้มผู้หญิง ไม่ได้อุ้มนี่หว่าตัวเช็คอ้าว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 จุบกันแล้วหนึ่ง ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ ชุดอย่างน่ารักเลยอะเธอ หมุนไม่ได้ขัดใจอีกแล้วแม่ ไหนมีท่าไอ้นี่เปล่ามีสตอรี่หรือเปล่าจ๊ะ เป็นหุ่นยนต์แล้วหนึ่ง เอา อย่างนี้เลย คือมีแค่เนี้ย ทรงผมน่ารักว่ะ น่าจะเป็นแค่เราแล้วล่ะดูทรง น่าจะเป็นแค่เราแล้วแหละน่าจะเป็นของเราเองนี่แหละที่มันเป็นจังซี่นะคะ จะวิ่ง วายแย่จังเลยนะวาย โอ้โหค้างนึกว่าจะมีเฮ้ยทำไมวันที่เราทำคลิปมันเกลือจังวะ ทำไมวันที่แบบว่าสุ่มแบบชิ่งๆกับได้งงอ่ะ งงแล้วนะกับชีวิตนะนะงงแล้วแหละ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเราไปเปิดอีก ID หนึ่งดีกว่า ไปเปิด ID ไก่แล้วดีกว่าไป ก็จะเป็นสุ่มอันนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกเดี๋ยว ไปอันนี้เลยแล้วกัน ไปลุ้นงานฉยองกันดีกว่า รอบที่แล้วไม่ได้ใส่ อุ้ยก็ยังเกลือนะครับถึงจะเป็น ID ลองก็เถอะ ID นี้หมานมากเลยนะ เธอมันจะทำให้ ID หมานฉันไม่ได้แบบเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ เอาแล้วชีวิตเอาแล้ว อะไรอ่ะ คือเข็มฉีดยา ก็ได้อยู่แหละเนาะก็ถือว่าไม่ได้ก็ยังถือว่าก็ได้อยู่แล้วเนาะ มันน้อยจังวันเนี้ย มีเพลงด้วยนะ เข้ามาตอนไหนไม่รู้แหละ หลายคนน่าจะได้เต้นแล้วแหละ เดี๋ยวไปอีก ID หนึ่งเราไม่หยุดเพียงเท่านี้หรอก ชึบ เฮ้ยได้กรอบโปรมา ใช่ปะ ได้อยู่ ที่เหลือก็จะเป็นอะไรนะ อันนี้หรือเปล่าเอ้ยตัวนั้นลืมหมดเลยเนี่ย แต่ก็ไม่แน่หรอกเนาะ ตะวิง ยังไงตะวิง ได้เหรียญว่ะ ลาก่อย แล้วก็ ไปเปิดกล่อง สิ่งที่เรา ตะวิง อะไร7 วันอ่ะ7 วันหรือถาวร7 วัน เรียบร้อย <laughs> ไอ้ดินนี่ก็ได้อยู่นะอ่ะยังไงจะวิ่ง7 วันหรือถาวรหน้าตาถาวรมาจ้าเนี่ย ไอดีลองมันจะเป็นอย่างนี้เสมอขายครับผมขายไอดีลองครับ เฮ้ย ดูดิ ทำไมกันนะทำไมมันถึงแบบว่า มันถึงไอ้นั่นกว่าไอดีหลักอ่ะฉันงืดบักคักเลยอ่ะ ตามนี่นะคะทุกคน ก็ เธอก็มาใส่โค้ดแล้วก็ฟาร์มกันไปต่อได้นะสำหรับเราก็มีเพียงเท่านี้แหละ หมดหรือยังจ๊ะ อุ้ย เพชรอย่างสวย888มาซ่าน หมดแล้วนะไม่มีอะไรแล้วเปล่า มีอะไรให้สุ่มไหมนะ มีไหมนะ ช่วงนี้มีเกมอะไรให้เล่นบ้างไหม ช่วงนี้กลับไปติด Stardew อีกแล้วเธอ ฉันกลับไปติด Stardew อีกแล้วว่า แต่มันก็ติดมานานแล้วแหละแต่ก็กลับไปติดอีกรอบก็คือแบบเล่นแบบ นะมาก แล้วเล่นแบบ no ทุกอย่างแล้วนะไม่ใส่บอสไม่ใส่อะไรเลยก็คือเล่นในตัวเกมมันแท้ๆมันนั่นแหละ ไม่ใส่คือแบบสมบุกสมบันมากอ่ะชีวิตได้เหรอ มันอดรนทนไม่ไหวที่จะรอให้มันมาแบบ ยังไงอ่ะมาแบบ มาเล่นด้วยกันได้อ่ะมันนานอ่ะไม่รู้ตอนไหนอ่ะ โอเคนะคะทุกคนก็ตามนี้เลยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วขอบคุณคนที่ติดตามและรับชมนะคะถ้าไฟมันยังมีอยู่ก็จะเนี่ยแหละก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้ามันหมดก็จะหายไปแวบๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ